ครับมาชมพระ วันนี้ ผมอาจารย์ Sutus Munketwit ก็จะ นำพระ ของ อยุธยามาให้ชม พิมพ์นี้เรียกว่า ขุนแผนใบพุทรานะครับมี เต็มองค์แล้วก็ตัดชิด นะครับของวัดใหญ่ชัยมงคล ห้าองค์นี้นะครับห้าองค์นี้จะเป็นเนื้อชิน แล้วข้างล่างนี่ตัดชิด ห้าองค์เหมือนกัน และอันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับห้าองค์แล้วก็นี่ก็เป็นเนื้อดิน ห้าองค์ เดี๋ยว ผมจะทำให้ดูนะฮะถ้าเนื้อดินเนี่ย นะครับถ้าเนื้อดินนี่ หลายอาจารย์นะครับหลายเซียน บรม ระดับบรมครูนะครับ ที่บอกว่า ถ้าเป็นพระกรุแท้เนี่ย แม่เหล็กจะต้องดูเดี๋ยวดูนะครับ นะเนี่ย นะครับเนี่ย นะแล้วก็ อันเนี้ย องค์เล็กแล้วเบาเขาจะติดอย่างนี้เลยแต่ถ้าองค์ใหญ่ นะครับ ถ้าองค์ใหญ่ถ้าหนาจะไม่ จะจะไม่ติดขึ้นมาอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าติดองค์ใหญ่หนา ถ้าติดขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเช่นอย่างเงี้ย นะครับ อันนั้นอะไม่ได้ ไม่ใช่ นะครับ เพราะว่าเขาเอา แม่เหล็กใส่มากนะครับแต่อันเนี้ย ทำไมถึงติดเพราะมีผงพุทธคุณพวกเหล็กไหลพวก แล้วก็พวกแร่ แร่เหล็ก นะครับ แร่เหล็กไหลไพดำ พวก เอ่อผงพุทธคุณพวกนี้ แล้วคนสมัยก่อนเนี่ย เอาพวกเหล็กไหล หรือเอาแร่เหล็กอะไรต่างๆเนี่ยมาผสมกับดินเนี่ยทำให้ละลาย เนี่ยก็ ถ้าไม่มี คาถา ไม่มี เอ่อ ในสิ่งที่ตัวเองนะครับมีคุณธรรมหรืออะไรเนี่ยนะ ก็จะไม่ติดนะครับอ่ะ ดูนะครับ อันนี้เนื้อดินแต่เนื้อชิ้นนี้เช็คไม่ได้นะ นะ เนี่ยเนื้อเนื้อ อันนี้จะเช็คไม่ได้ นะครับถ้าเนื้อชิ้นเนี่ย นะครับ แต่ถ้าเนื้อดินนะ ครับเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยก็จะติดเลย จะวิ่งตามนะครับ แล้วก็ เบาเบามากนะ นะครับ ขุนแผนใบพุทราวัดใหม่ ไม่วัดใหญ่ชัยมงคลของ เอ่ออยุธยานะครับแต่จริงๆขุนแผนเนี่ย ก็จะมีที่สุพรรณบุรีนะครับ แต่วัดใหม่วัดใหญ่ชัยมงคลก็มาสร้างขุนแผนใบพุทราณที่วัด นะครับ อ่าก็ ให้ชมนะครับ อันนี้ อันนี้เนื้อชินนะครับ เนี่ย เขาจะแตก เขาจะระเบิด นะฮะ เนี่ยนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ นะฮะ อันนี้บางคนบอกว่า ไปใส่น้ำกรดถ้าน้ำกรดมันมันมันไม่ระเบิดแบบนี้นะมันจะกัดเป็น เป็นบ่อเป็นหลุมเป็นอะไรอันนี้เขาจะระเบิดอยู่ในกลุ่ นะครับเพราะเนื้อชินเนี่ยถ้าแก่ ดีบุกเนื้อจะระเบิดแต่ถ้า บางองค์เนี่ย ดูองค์นี้องค์นี้ไม่ระเบิด เพราะว่า เอ่อ เขาจะมีพวก ดีบุกพวกตะกั่วนะครับ ผสมอยู่ด้วย ทีนี้ถ้ามีตะกั่วมากกว่าดีบุกเนี่ย พระก็จะไม่ระเบิด แต่ละคก ผสมแต่ละครั้งเนี่ย การบรรจุพระต้องมี แปดหมื่นสี่พัน องค์เป็นอย่างต่ำ เพราะ คนโบราณโบราณสมัยก่อนเนี่ย มากกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย ปีขึ้นไปเป็นพันปีเนี่ย เขาจะใช้ ยึด บรรจุพระเนี่ยใช้ธรรมขันธ์ คือธรรมขันธ์ก็มี แปดหมื่นสี่พัน นะครับ เพราะฉะนั้นพระก็ต้องมี แปดหมื่นสี่พัน องค์เป็นอย่างต่ำ นะครับ มาดู อันนี้เนื้อดินนะครับ เนื้อดิน นะฮะ อันนี้อันนี้ก็ เป็น เอ่อแร่ที่ติดมาจากกรุนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่องค์หนึ่งนะครับ นะฮะ เขามีแร่มีอะไรติดติดมาตั้งแต่อยู่ในกรุ นะครับ อันนี้ก็ให้ท่านชมกัน นะครับ เรียกว่าพิมพ์ขุนแผนใบพุทรา วัดใหญ่ ชัยมงคลอยุธยานะครับ เป็นพระกรุนะ สวยนะครับ เนี่ย อันนี้เนื้อชินนะครับเนื้อชินก็สวย เนื้อดินก็สวยนะฮะ ดูองค์นี้ นี่เนื้อดิน อยุธยาก็สี่ห้าร้อยปีนะฮะ นะครับ พระที่สร้าง ในยุคอยุธยา นะครับก็มาพบกันใหม่ กับ หลายๆคลิปที่ผมทำไปนะครับก็จะ ให้ดู พระ แล้วทีนี้ พระที่เขาหล่อเนี่ยเขาจะคมชัดนะครับนะ นี่ฐานบัว นี่ รูปร่างของพระจะชัดเขาจะไม่เบลอแล้วเนื้อเนี่ย เนื้อนี่เขาจะ เนี่ยเขาจะเก่า แล้วก็อันเนี้ยเป็นสนิมแดง นะฮะ เกิดขึ้นมาเอง ไม่ใช่เอาสีเอาอะไรไปแต่งทาให้แดงอะไรมันไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ องค์นี้ องค์นี้ผมเอาขี้ผึ้งทาเห็นไหมจะเห็นเนื้อในเลยนี่ เนื้อระเบิดนะนะครับเป็นแตกพุน นะครับนี่ นะอันนี้จะเห็นเนื้อเนื้อในชัด นะครับ ถ้าเนื้อดินนี่ นี่ จะมีคราบ แล้วคมชัด พระสมัยก่อนนี่จะคมชัดสวยนะครับ นะครับ ก็โทรมาพูดคุยกัน นะครับ ผมก็จะมีชื่อโทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ แล้วก็เฟซเอ่อ YouTube นะมีใช้สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ